สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือเทเวศร์นะครับ พาทุกท่านมาพบกับการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองผดุงกรุงเกษมในโซนเทเวศร์ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการปูทางเท้านะครับ หรือว่าจะเป็นการรื้อย้ายตลาดขายต้นไม้ที่อยู่บริเวณนี้ออกไป ส่วนพื้นที่ชั่วคราวของตลาดต้นไม้ในบริเวณนี้จะย้ายมาอยู่จุดไหน และบรรยากาศโดยรอบจะเป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ ยังไงมาชมความคืบหน้าและบรรยากาศโดยรอบไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเรือด่วนเจ้าพระยาธงส้มครับ กำลังจะนั่งไปที่ท่าเรือเทเวศร์ ราคาค่าโดยสารนะครับก็ สิบหก บาทตลอดสายครับ เดี๋ยวเราไปพบกันที่ท่าเรือเทเวศร์นะครับ ตอนนี้ผมถึงท่าเรือเทเวศร์แล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาเดินชมบรรยากาศความคืบหน้ากันเลยครับ สำหรับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองผดุงกรุงเกษมในช่วงเทเวศร์นะครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงของสะพานเทเวศร์นฤมิตรถึงบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ใกล้ๆกับท่าเรือเทเวศร์ พื้นที่เขตดุสิต เขตพระนคร เริ่มสัญญานะครับวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ และสิ้นสุดสัญญานะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ ระยะเวลาในการดำเนินการก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน งบประมาณนะครับในการปรับปรุงอยู่ที่ เจ็ดสิบหกล้านห้าแสนบาทครับ ผู้รับจ้างนะครับดำเนินการโดยบริษัทวิวัฒน์พลเอนจิเนียริ่งจำกัดครับ อันนี้คือข้อมูลในป้ายประกาศนะครับ อยู่ทางด้านหน้าจุดนี้เลยครับ เต็นท์สีขาวๆทางด้านหน้านะครับ ก็คือตลาดต้นไม้ที่เขาย้ายมาตั้งที่บริเวณนี้ชั่วคราวครับ จุดนี้นะครับทางด้านข้างก็จะเป็นสถานีสูบน้ำเทเวศร์ ซึ่งบริเวณทางด้านหน้านะครับ ก็จะมีป้ายประกาศประชาสัมพันธ์เอาไว้อยู่เดี๋ยวผมอ่านรายละเอียดให้ฟังครับ เขาบอกว่าพื้นที่รองรับผู้เช่าแผงค้าต้นไม้ตลาดเทวราช ที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างตามโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองผดุงกรุงเกษม ช่วงจากสะพานเทเวศร์นฤมิตรถึงแม่น้ำเจ้าพระยา พื้นที่เขตพระนคร ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เป็นการย้ายมาตั้งบริเวณนี้เป็นการชั่วคราวนะครับ ถึงแค่สิ้นเดือนพฤษภาคมครับ ในส่วนตำแหน่งที่ตั้งเดิมของตลาดต้นไม้นะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าครับ ริมคลองผดุงกรุงเกษม ฝั่งตรงข้ามกับวัดนรนาถสุนทริการามครับ ทางด้านหน้านะครับก็คือที่ที่มีการขายต้นไม้ในอดีตครับ ซึ่งตอนที่ผมมาถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็มีรถแบ็คโฮอยู่ในพื้นที่ มีเจ้าหน้าที่คนงานอยู่ในพื้นที่ครับ หลายๆจุดในบริเวณนี้ก็มีขี้นกอยู่เพียบเลยครับ ขนาดบริเวณนี้นะครับยังมีการปรับปรุงไม่ทันเสร็จเลยนะ แต่ว่าบริเวณตามพื้นก็จะมีขี้นก แล้วก็พวกคราบด่างดำต่างๆครับ ฝาท่อในบริเวณนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับ ผมเองยังอยากได้เป็นที่ระลึกเลยนะ ก็ลักษณะจะคล้ายๆกับบริเวณในโซนอื่นๆนะครับที่มีการทำเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโซนแรกๆเลยก็คือโซนตรงหัวลำโพงนะครับ โซนนั้นก็มีความสวยงามแบบนี้เลยครับ ฝาท่อในบริเวณนั้น ฝั่งตรงข้ามกับที่ผมยืนอยู่ก็คือตลาดเทวราชครับ ตามกำหนดระยะเวลานะครับที่จะสิ้นสุดสัญญาก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับสำหรับในบริเวณนี้ แต่ส่วนตัวของผมเองนะครับดูหลายๆจุดก็ยังมีความคืบหน้าไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นบริเวณด้านหน้า ผมเองก็คิดว่าไม่น่าจะทันกำหนดนะครับ แต่ยังไงก็รอลุ้นกันไปครับ เดี๋ยวถึงวันนั้นเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกัน สำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองผดุงกรุงเกษมนะครับก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด หก โซนครับ โซนที่หนึ่งนะครับโซนตลาดน้อย ช่วงตั้งแต่สะพานพิจยเสถียรถึงบริเวณสะพานเจริญสวัสดิ์ครับ โซนนี้นะครับจะมีระยะทางอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ เมตรครับ โซนที่สองนะครับโซนหัวลำโพง ช่วงจากสะพานเจริญสวัสดิ์ถึงสะพานกษัตริย์ศึกครับ ช่วงนี้นะครับจะมีระยะทางยาวที่สุดครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตร และก็เป็นโซนแรกนะครับที่มีการก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโซนที่สามนะครับก็คือโซนโบเบโซนนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่สะพานกษัตริย์ศึกครับถึงบริเวณสะพานจตุรพักษ์รังสฤษดิ์หรือว่าแยกสะพานขาวนะครับโซนนี้จะมีระยะทางสั้นที่สุดครับเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นครับโซนที่สี่นะครับก็คือโซนนางเลิ้งเริ่มตั้งแต่ช่วงของสะพานจตุรพักษ์รังสฤษดิ์ถึงบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ครับช่วงนี้นะครับจะมีระยะทางอยู่ที่ เจ็ดร้อย เมตรครับโซนที่ห้านะครับสถานที่ราชการเริ่มตั้งแต่สะพานมัฆวานรังสรรค์ถึงสะพานเทเวศร์นฤมิตรครับช่วงนี้ก็จะมีระยะทาง เจ็ดร้อย เมตรเหมือนกันครับและโซนสุดท้ายนะครับก็คือโซนเทเวศร์ก็คือที่เรามาถ่ายกันในวันนี้ครับเริ่มต้นตั้งแต่สะพานเทเวศร์นฤมิตรนะครับถึงท่าเรือเทเวศร์ระยะทางนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย เมตรครับรวมทั้งหมดนะครับหกโซนระยะทางโดยรวมก็จะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เมตรครับก็เกือบเกือบสี่กิโลครึ่งเลยนะครับสำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองผดุงกรุงเกษมครับ ผมเองก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาซื้อต้นไม้ที่นี่บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าที่นี่มีการปรับปรุงภูมิทัศน์บางคนถ้าผ่านไปผ่านมาก็จะงงว่าตลาดตรงนี้หายไปไหนนะครับซึ่งถ้าเราดูคลิปนี้เราก็จะรู้เลยว่าตลาดก็ยังอยู่ครับเพียงแค่จะเดินเข้าไปลึกหน่อยหนึ่งก็จะเจอกับตัวตลาดนะครับ ระหว่างที่เดินถ่ายก็เก็บภาพมาฝากครับอันนี้ก็คือภาพของจริงนะครับที่ผมเห็นในวันที่ผมมาถ่ายก็เป็นขยะจำนวนมากเลยครับในบริเวณนี้ยังไงก็ฝากดูแลด้วยนะครับเพื่อความสวยงามของบ้านเมืองเราครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากโอกาสไว้เหมือนเช่นเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอครับผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้นะครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่องครับฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ